แต่ตอนที่กำลังทำอยู่เนี่ยความเร็วลดลงลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไม่พยากรณ์ ว่าเป็นอริยบุคคลขั้นใด เพราะว่า สละสังกปาความปรุงแต่งส่วนละเอียดเนี่ยยังมีหมดเลย ทั้งกุศลอกุศล ก็เท่ากับว่า สังกปะในส่วนผืนนาเลวก็ยังมี สังกปะในส่วนผืนนาดีผืนนาปานกลางผืนนาดีมีหมดเลย มีครบ ใช้สละสังกปาสละแปลว่าความแผ่ซ่านสังกปาก็คือตัวสังขาร นะ ที่เป็นส่วนละเอียดของกิเลส ตัวธาตุตัวธาตุกับตัวสัญญาเนี่ยเป็นส่วนหยาบ สังขารจะเป็นส่วนละเอียด ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยผู้เจ้าเรียงขันธ์ห้าเนี่ยท่านเรียงตามหยาบไปละเอียด อืม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย พอเราพอเรา ดูรายละเอียดเยอะขึ้นนะ เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าท่านเรียงยังไงอืมนะ แล้วในรูปเนี่ยก็เรียงอะไรก่อน ดิน น้ำไฟ ลม ก็คิดว่าจะเรียงเหมือนกันอีกเนาะ จากหยาบไปละเอียด นะ อ่า ใช่ไหม